สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทำยำขนมจีนหมูยอนะครับแอนขอบอกเลยแซ่บเวอร์จริงๆขั้นตอนแรกนะครับเรามาทอดปลาทูกันนะครับแอนจะใช้เป็นปลาทู1ตัวนะครับทอดปลาทูให้สุกเหลืองกรอบตามต้องการเลยนะครับเมื่อปลาทูของเราสุกเหลืองกรอบตามต้องการแล้วนำปลาทูของเราขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันกันเลยครับเราไปลวกหมูกันต่อเลยครับแอนจะใช้เป็นหมูสับ300กรัมนะครับลวกหมูให้สุกตามต้องการเลยนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาตั้งน้ำลวกหมูยอกันต่อเลยครับเพื่อนๆสามารถใช้หมูยอตามต้องการได้เลยนะครับและลวกหมูยอให้สุกตามต้องการได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมเครื่องยำกันต่อเลยครับแอดจะใช้เป็นหัวหอมแดง30กรัมนะครับให้เพื่อนๆซอยหัวหอมแดงตามต้องการได้เลยนะครับ พริกจินดาแดงเขียว20กรัมนะครับซอยตามต้องการได้เลยนะครับ มะนาว1ลูกนะครับ ต้นหอมผักชี2ต้นนะครับซอยตามต้องการได้เลยนะครับเพื่อนๆ แอดจะใส่ถั่วฝักยาวเพิ่มเติมนะครับ40กรัม หมูยอเพื่อนๆสามารถใส่ตามต้องการได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาแกะเนื้อปลาทูกันต่อเลยครับ เมื่อเราแกะเนื้อปลาทูเสร็จแล้วเรามาทำน้ำยำกันต่อเลยครับ แอดจะใช้เป็นน้ำปลาร้า3ช้อนโต๊ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะ พริกป่น1ช้อนโต๊ะผงอร่อยนัว1ช้อนชามะนาว1ลูกหากเพื่อนๆชอบทานเปรี้ยวสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตามด้วยข้าวคั่ว2ช้อนโต๊ะตามด้วยพริกจินดาแดงเขียวที่เราซอยไว้นะครับและหัวหอมแดงที่เราซอยไว้นะครับตามด้วยหมูสับที่เราเตรียมไว้นะครับและถั่วฝักยาวนะครับคลุกเข้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆ ตามด้วยเนื้อปลาทูที่เราแกะไว้และหมูยอที่เราเตรียมไว้เลยนะครับคลุกเข้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ ตามด้วยเส้นขนมจีน250กรัมนะครับหากเพื่อนๆชอบทานเส้นขนมจีนเยอะสามารถใส่เพิ่มเติมได้เลยนะครับ คลุกเข้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆ โรยหน้าด้วยถั่วลิสงนะครับตามด้วยหอมผักชีที่เราเตรียมไว้นะครับคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับยำขนมจีนของเราเด็ดเผ็ดแซ่บอร่อยครบรสจริงๆครับ เรามาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้ทานกันแล้วครับ มาหม่ำยำขนมจีนหมูยอด้วยกันครับเพื่อนๆหม่ำกันครับ